ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับสินค้าจาก Banggood อีกแล้วนะครับ เป็นตัวที่ผมเล็งไว้นานแล้วนะครับ แต่ราคามันก็ไม่ลงสักทีนะครับ ราคายังสูงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ลงนะ ถูกมาประมาณสักนิดๆหน่อยๆนะ100-200อะไรเงี้ยนะครับ มันคือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ผมอยากซื้อมาให้พ่อใช้ มันคือกรรไกรตัดกิ่งแบบนี้นะครับ เป็นแบบใช้แบตเตอรี่ Makita นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 แต่เดี๋ยวถ้าดูส่วนลดนะ ดูที่ใต้คลิปนะครับว่าใส่ส่วนลดเข้าไปแล้วมันจะเหลือสักเท่าไหร่ หน้าตาดีมากดูคมมีด เห็นไหมครับ ดูดีนะ ดูดีนะ นี่เห็นไหมครับ วัสดุค่อนข้างจะ หนาแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีประแจหกเหลี่ยมนะเอามาไขตรงนี้ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวล็อกไอตัวล็อกใบเฟืองเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะแล้วจะเป็นตัวถอดตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ผมเดาว่าถ้าเกิดมันหมดคมก็น่าจะรับได้นะเหมือนกรรไกรทั่วไปนะรับคมได้อ่ะทีนี้มีอยู่แค่นี้เองนะครับแพ็กเกจใช้กับแบต Makita ดูตัวนี้เป็นแบตเทียบนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมี on off นะครับแล้วก็มี LED แล้วก็ 1 2 3 4 วิธีการก็คือกดปุ่ม on off เนี่ยค้างไว้ปุ๊บ เห็นไหมครับจะขึ้นมาติดนึงนะครับแต่มันจะยังกดไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้เบอร์ 1 2 3 4 ยังไม่ติด วิธีการเปิดก็คือ double click ไอ้ตัวไกเนี่ย2ครั้งกด 2 ครั้งเร็วๆนะครับปุ๊บปุ๊บแล้วตัว LED นี่จะติดนะครับ1 2 3 4 เริ่มแต่เบอร์ 1 เลยแล้วกันนะกดไล่มาปุ๊บนี่เบอร์ 1 นะเวลาเรากดใช้นะครับมันจะอ้าแค่นี้มันจะอ้าแค่นี้นี่คือเบอร์1นะเวลาเราตัดปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นเบอร์ 2นี่ เห็นไหมครับมันจะอ้ามากขึ้น เบอร์ 3 เบอร์ 4 นี่จะอ้าสุดเลย นะก็ขึ้นอยู่กับว่ากิ่งที่เราตัดอยู่ตอนนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องให้มันอ้าสุดอ้าสุดตลอดเวลาสมมติเราตัดกิ่งเล็กๆนิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับกิ่งเล็กๆแค่นี้ตัดเล็มๆๆๆเงี้ย ก็ใช้แค่เบอร์ 1เบอร์ 2ก็พอเนี่ยวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับอันนี้ใช้แบบ6แอมป์มันก็เลยดูหนักแต่ตัวจริงๆมันคือมันเบามากเมื่อกี้ผมพูดไปใช่ไหมผมพูดไปสักพักหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะดังติ๊ดๆแล้วมันก็ดับไปก็แสดงว่ากดไม่ได้ละคือมันกันแบบว่าเราไปเผลอกดโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตัดเข้านิ้วเข้ามืออะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างจะ safe อยู่จะเปิดใหม่ก็ double click เห็นไหมครับให้มัน activate สมมติถ้าเกิดคุณจะเก็บถ้าคุณถอดแบตตอนนี้มันก็อ้าอย่างนี้ตลอดวิธีเก็บแนะนำก็คือให้คุณกดใช้งานมันก่อนให้มันหุบอย่างนี้แล้วเอามือนิ้วค้างไว้แล้วก็ ดึงแบตออก เห็นไหมครับ มันก็จะหุบอยู่อย่างนี้วิธีเก็บง่ายๆนะครับ เวลาใช้ก็เหมือนเดิมนะ กดค้าง double click เนี่ยปึ๊บปึ๊บแล้วก็เลือกเบอร์ที่คุณต้องการนะเบอร์ 1เบอร์ 2อะไรก็ว่าไป เมื่อกี้มันอ้าไม่เท่ากันถ้ากดอย่างเงี้ย เห็นไหมมันออกมาอีกนะเห็นไหมเนี่ยสมมติถ้าเกิดกดสุดนะครับมันจะกลางเท่ากับเบอร์2ปึ๊บแต่ถ้าเราขยักมันนี้ เนี่ยอ้า มาสุดเลยไม่รู้เป็น error หรือว่าเป็นที่เราเองนะคือจริงๆมันควรจะต้องกดสุดใช่ไหมหรือบางทีเราอาจจะเฮ้ยอยากจะตัดกิ่งใหญ่ขึ้นก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ นะก็ได้ทั้งสองทางนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูนะครับอยากลองแล้วไป อันนี้เห็นไหมครับว่าไฟมันจะดับไปเองนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้แป๊บเดียวนะครับ double click ก็ใช้ได้ใหม่แล้วนะครับก็ง่ายดีสะดวกดีนะครับอันนี้อยู่ที่เบอร์2นะครับจะอ้าประมาณนี้คุณดูความเบาของมันนะดูนะครับ เห็นไหมครับ คือตัดแบบ โอ้โหง่ายมากนะอันนี้ประมาณนิ้วก้อยเนี่ยท่อนเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้อาจจะเข้าไม่สุดเห็นไหมครับผมก็ ขยักมันนิดนึง <laughs> ง่ายดีเลยเนี่ยเห็นไหมก็เข้าสุดแล้วนะครับ โอ้โหโคตรคม เนี่ยตัดดีมาก คือเหมือนเราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับ เจ๋งเลย โอเคดูไม้ท่อนนี้นะครับนิ้วก้อยผมก็ประมาณนิ้วชี้คนอื่นนะ <laughs> อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์3เนี่ยมันอ้าเยอะๆหน่อย เบอร์3จะประมาณนี้ นะครับอยากลองตัดให้ดู เห็นไหมครับ โอ้โห ดู สบายสบายคมคมกริบกริบเดี๋ยวไปลองกิ่งให้มันแบบบิ๊กเบิ้มกว่านี้หน่อยนะครับไป อันนี้เป็นกิ่งเงาะนะครับเนี่ยใหญ่กว่านิ้วชี้หน่อยนึงเห็นไหมครับเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเปิดก่อน1 2 3เห็นไหมครับ สบายครับเนี่ย ดูดิ ดู อย่างง่ายอ่ะ โอเค อันนี้เป็นไม้อัดนะครับ หนาประมาณ 15 มิล เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่าจะได้ไหม ให้มันอ้ากว้างๆอย่างนี้นะครับ เบอร์ 4 ลองดูซิว่าจะเป็นไง นี่ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ 1 2 3 ไม่ขาด อ๋อ ถ้ามุมนี้เหรอ เฮ้ย มุมนี้ขาดเว้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมกดไม่สุดเองอะ เนี่ย ผมกดไม่สุดเองอะ ใช่ มันขาดหมดนะครับ เนี่ย ผมกดไม่สุด โอ้โห สบาย ดู ดู นะครับไม้สนขนาดนี่นิ้วโป้งเลยนะจะตัดขาดไหมเนี่ยผมลองใช้เบอร์4นะครับอันนี้ก็ไม่ลองไม่เคยลองกันนะครับเนี่ยคือมันกว้างขนาดนี้เลยนะครับ1 2 3 <laughs> กระจุยเลยดูเรียบด้วยดูนะครับ1 2 3โคตรแรงแล้วไม่ได้หนักแรงเราเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย คืออะไรที่เป็นไม้ผมว่ามันเอาหมดอะเนี่ยดูแรงกดของมันดิเห็นไหมมันกดตรงนี้ยุบเข้าไปเลยอะนะครับไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งที่มันหนาๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันกดไม้นี่ยุบเข้าไปเลยแต่มันไม่ได้แบบ ไปดึงมือเราแบบให้มือเราสะบัดอะไรนะไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยดูมือนิ่งๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเฮ้ย โคตรเจ๋งเลยว่ะ
เนี่ย โอ้โห เอา
กดสุดเลยกดไปสุด
ไหนวะ
พ่อก็เปิดเป็นเบอร์4ก็ได้
อืม แห้งๆตัดได้ไหม
ได้หมด กดสุดกดสุด
อืม
พอเปิดเบอร์4เปิดเบอร์4ไป
เบอร์สี่
นั่นแหละนั่นแหละเบอร์4สุดแล้วนี่ ไปเลย
ยังไม่ค่อยเป็นนะเว้ย
นี่ไงเนี่ยกิ่งเนี้ย
ไหน
เนี่ยกิ่งเนี้ยตัดเลย
ไปเคลียร์แล้วจริง
โอเคอันนี้ท่อร้อยสายไฟสายประมาณนี้นะครับอันนี้ <laughs> เอาถอดออกมาเลยไหมครับทำโค้งไว้นะจะลองตัดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดเครื่องก่อนนะครับดู กระจาย แต่มันกรอบนะ ดูดิเห็นไหมครับ เสียดายนะมันกรอบนะอ้าวอันนี้อันนึงอันนี้เป็นท่อ PVC นะครับเหมือนท่อประปาท่อน้ำนะครับสีฟ้านี่นะครับที่เรารู้จักดูซิว่าอันนี้จะแตกเหมือนไอ้ท่อร้อยสายไฟเมื่อกี้ไหมนะครับ ดูนะครับ1 2 3แตกเหมือนกัน ว่ะ เฮ้ยอ๋อ ต้องกดเข้ามาใกล้ๆนี่หน่อยนะครับ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมมันจะเฉือนแบบเชียบเชียบเนี่ย เห็นไหม พอผมวางไว้ปลายๆนะมันจะแตกดูนะครับ เห็นไหมครับแต่พอผมกดมันให้มันติดกับด้านในเลยอะ เห็นไหมครับมันจะเป็นการ เฉือนออกไปเห็นไหมครับ อ้าววันนี้มันมีรอยแตกอยู่ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย แจม นี่นะมันความฉลาดมันจะมาหลังจากเราโง่ไปแล้วนะครับอ่ะลองอันนี้ใหม่ไอตัวท่อร้อยท่อสายไฟนะครับ กดเข้ามาใกล้ๆนะครับ เฮ้ย ดู เอา เอา <laughs> เอา <laughs> มันเป็นบางจังหวะนะต้องจับจังหวะมันให้เป็นนะครับ เนี่ยดูดิ ดู เห็นไหม เนี่ยกดเข้ามาใกล้ๆเครื่องนะครับแบบกดให้สุดเลยนะครับเนี่ยกดเข้ามาให้ชิดสุดเลย โอ้จบเลยนี้ช่างร้อยสายไฟยิ้มเลยเนี่ย ตัดง่ายเลย นะครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงตัวนี้อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกก็คือมันประหยัดแบตมากแบตไม่ลดเลยสักขีดเดียวนะที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับรวมถึงที่ผมตัดก็คลิปอีกต่างหากนะแบตไม่ลดเลยสักขีดเดียวนะครับประหยัดแบตมากเพราะว่ามันใช้กลไกแค่นี้เองอ่ะมันไม่ได้ไปหมุนไปปั่นอะไรเลยมันแค่อีฟอีฟอีฟแค่นี้เองแล้วก็ความแข็งแรงสูงมากนะครับอะไรก็ตามที่มันสามารถใส่เข้าไปในช่องนี้ได้นะมันตัดได้หมดเลยที่เป็นไม้แล้วก็พลาสติกที่เห็นนะครับอย่างท่อ PVC หรือว่าแผ่นพลาสติกผมว่าก็ตัดได้แต่ไอ้พวกโลหะอะไรนี่ผมจะไม่ลองเพราะว่ากรรไกรตัวนี้น่าจะเหมาะกับตัดไม้มากกว่าถ้าไปตัดพวกเหล็กโลหะอะไรมันอาจจะบิ่นจะอะไรได้แต่ถ้าใครจะซื้อไปลองก็ทำได้นะมันค่อนข้างจะอันตรายนะเพราะว่าถ้ากดปุ๊บก็คือตัดเลยนะถ้าใครเอามือแหย่เข้าไปผมไม่รู้ว่ามันมีเซ็นเซอร์หรือเปล่าผมเห็นอยู่รุ่นหนึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์ด้วยคือถ้าเกิดมีนิ้วแหย่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ตัดนะครับมันจะดึงมันจะดีดกลับเลยแต่ตัวเนี้ยดูจากสภาพแล้วอะผมว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเก็บก็อย่าลืมหุบมันนะครับแล้วก็อย่าให้เด็กเล่นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับตัวนี้อ่ะบอกอีกครั้งหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 แล้วก็ถ้าเกิดใส่โค้ดส่วนลดที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูได้นะมันก็อาจจะลดไปอีกนะ200หรืออะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปดู นะซึ่งราคาตัวนี้ไม่เคยตกเลยนะครับจะยืนอยู่ที่ประมาณ 2,000 2,000 กว่าตลอดก็ไม่รู้ทำไมแต่ที่ผมลองแล้วผมรู้แล้วเฮ้ยมันของมันเจ๋งจริงนะคือแข็งแรงมากจริงนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำสวนนะตัดแก่งกิ่งเล็กๆที่บ้านคุณหรืออะไรเงี้ยไม่อยากเปลืองแรงก็ใช้ตัวนี้นะครับทุ่นแรงได้เยอะอาจจะเป็นช่างเดินไฟร้อยสายไฟอาจจะเอาไปตัดนะตัวท่อร้อยสายไฟง่ายๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่มองนะครับว่ามันดีไม่ดีนะครับก็เป็นไอเดียเฉยๆนะครับโอเคก็จบไปนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย แจ่มแจ่มมากชอบไปแล้วครับ